ก็ประธานวุฒิสภาก็ตรวจสอบรายชื่อของสวว่าถูกต้อง ครบหนึ่งในสิบ ก็ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญครับศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้อง แล้วก็วันนี้ก็ออกมาวินิจฉัยวินิจฉัยนะครับเบื้องต้นก่อนเนี่ย สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยก่อนก็คือหนึ่ง ครับมีอำนาจในการรับคำร้องนี้หรือไม่ครับเดี๋ยวเราจะขึ้น เขตให้ดูนะครับเพื่อง่ายต่อความเข้าใจ นะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างครับ ตัวอย่างหนึ่งเนี่ย พิจารณาเบื้องต้นนะครับศาลพิจารณาก่อนว่าเมื่อมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ปัญหาที่ต้องพิจารณานายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตราร้อยหกสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสองความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ ถ้าเป็นกรณีแบบ ก็กฎหมายก็ไม่รับผิดชอบ อันแรกต้องวินิจฉัยก่อน เพราะว่า คนเสื้อแดงนักวิชาการเสื้อแดงเนี่ยมักพยายามพูดบอกว่านายกเนี่ยยุบสภา 狭い視界じゃ広い世界の全部は見渡せない。知らないことや新しいことにチャレンジしたい。好奇心なんてな通信中のデータ、何ができるのかな、お楽しみ。集まって何作る想像するだけでワクワクドキドキ世界中あっと驚く時代作ろうよ。楽しみたい。もうすぐだ。ニュースタイルで夢キラキラピカピカ信じたい。みんなで作るよ。来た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 
Inazuma Eleven Go Strikers にせんじゅうさん。
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม hatsune miku channel ครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ลงภายใน วันที่ วันที่อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวช่างมันเถอะ
データを選ぼう。遊びたいモードを選ぼう。
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับ เอ้ย มีอย่างนี้ด้วยไหม มีทำไม ก็เราก็จะมา เล่นกันต่อนะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วก็เล่น ล่วงหน้าไปทีมหนึ่งแล้วนะครับ ก็แอบเล่นมาทีมเดียว หรือเปล่า โห เล่นแอบเล่นมาสองทีมเลยฮะ อ่า เราก็จะมาแข่งกับโรโคโค่ครับ
よし。
งั้นเราก็เริ่มกันเลยนะครับ โห ระดับ ป้องกันนั่ง
チームの設定をしよう。
ที่เราดูไม่ใช่ระดับป้องกันครับ ระดับความเก่ง แล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ
試合開始だ。
さあ、緊張のキックオフです。どんな熱い戦いを見せてくれるのか。実況は角間啓太でお送りします。
สุรุงกี้ได้บอล ส่งให้ซาดาร์ก ส่งให้เทนมะ ส่งให้ใครไม่รู้ แล้วก็มิกซี่แม็กก่อน
ミキシトランス。
両者とも一歩も譲らない。
ส่งให้คิริโนะ แล้วก็มิก เอ้า ไม่ได้ครับ ให้ซาดาร์ก ซาดาร์ก
いけるぞ。
両者とも一歩も譲らない。
ซาดาร์ก มิกซี่แม็ก
そうそう、
ส่งให้คิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
両者とも一歩も譲らない。
行くよ、ジャヌ。ミキシトランス。
จ้าง
両者とも一歩も譲ボールが立ち終わりました。リトルギガントボールで
ส่งให้ใครต่อเฮ้ย โอ้คิริโนะ
試合再開です。
ใครให้นายส่งไปทางนั้น อ๋อ จะเตะครับ จะเตะแล้ว เฮ้ย
なんというシュートだ。
ค่าเลเวลหนึ่งครับ ด้วยเลเวลหนึ่งก่อน น่าจะไม่ได้ เอ้ย ได้ว่ะ ผมมามุงกันตรงหน้าประตูเยอะกันแล้ว ให้มีซีแบ็กกันให้หมดก่อน เอ้ย ไม่ได้ เฟยมิกซี่แม็กก่อนฮะ มันอยู่ไม่ได้ครับหนึ่ง ถ้าเฟยไม่มิกซี่แม็ก ทีลาโน่ ถึงคนสุดท้ายแล้วฮะ มิกซี่แม็ก โนบุนากะ โลโคโค่จะรับได้ไหม อ่า กระตุกกระตุกนิดหน่อยฮะ รับได้ไหม ไม่ได้ฮะ โลโคโค่ครั้งนี้ไม่เหนียว
リトルギガントのキックオフで試合再開です。
ผม ท่าที่สามใช้แค่ยี่สิบฮะ ทำไมมันลดเยอะจัง ย่อ หัดแห่งจิตวิญญาณนะ อืม ทีนี้เสือกรับได้ โลโคโค่เอ๋ย สไลด์ก่อนเลย เฮ้ย ปัดง่ายจังวะ โอ้โห ชาร์จใหม่เลยฮะ โอ้โห ทีมโลโคโค่นี่มันเหนียวอะ ท่านี้ไม่น่าจะใช้นะฮะ ท่ามันแรงมาก มิสแม็กได้อยู่แล้วฮะ ท่าบางท่า เอ้ยมันมี ท่าบางท่ามีให้ฟื้น ค่าไอ้นั่นด้วยนะฮะ ไม่ใช่ท่าบางท่า มันฟื้นแล้วแต่ฮะ
決まった。リトルギガントのキックオフで
เดี๋ยวนะ คุณเห็นหัวซาดาร์กไหมมันเหมือนตาสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง ผมนึกไม่ออกอะ อ่ะ ดู เนี่ย ที่มันมีตัวอะไรอยู่ตรงกลางมันมียืดออกมาด้านข้าง
白熱しています。
みんな頑張って。
โล่หลอก หลอกโล่ คุณเห็นอย่างนี้มันสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะฮะ
グランドクエイク。
โอ้โห ไม่ ถึงตาต้องเทมาต้องออกลงอะ คิริโนะ เอาเทมาไม่ได้ออกอะฮะ
行くぜよ。良さそうです。
ออกภาพกระตุกนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยฮะ เพิ่งไปปรับหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย แปะเข้าให้ เราไม่กลัวครับ เตะตรงนี้เลย
アポロアームド流星ブレード。
ฝนดาวตก โอ้ไม่เตะกลับด้วยฮะ น่าจะรับได้นะ เตะระยะไกล โอ้โห จริงนะ
大セーブだ。
เทมมะ ไฟครับ ไม่ได้
ドラゴンクラッシュ。凄まじい威力だ。ファイヤートルネード。
ก๊อปปี้ท่ามาชัดเลย
シュートチェインです。
いくぞ
ฮึ
ー。ベッドインパンチ。
ถ้าผมอ่านง่ายๆก็คือเหมือนพูดว่ากระโดดต่อยนะ พันจี้คือปิดโตริไอ้ตรงนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกอะแต่น่าจะเป็นคำว่ากระโดด พันจี้นี่ก็ผมจะมันแปลว่าต่อยอะโอ้โดนจนได้
ウィークボンバー。
ใช้ใช้ทำไม ใช้ทำไม เอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไม่เอาไม่เอา อ่าไม่ทัน อ่ะกระตุกกระตุก สองต่อศูนย์โอ้โหแปลว่าสถิติที่ ทำประตูช้าที่สุดสำหรับผมเลยนะ อ่าก็เมื่อกี้นี่ก็ไปทำธุระมา โดยคนใช้ งั้นเรามาต่อเลยครับ งั้นเราก็ต้องเป็น หกสิบเจ็ดเลยดิ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะมัน ไหนฮะ มิกซี่แม็กคนเราก็หายไปแล้วครับ ผมจำได้ว่ามันมีสูตรให้มิกซี่แม็กแบบ ผมไม่เจอมาไปเห็นสูตรที่มิกซี่แม็กแบบขี้โกงมาก มันเอา มันเอา มันเอาอะไรวะ มันเอา มันเอาอะไรวะ มันเอาโค้ชทีมตัวเองอะฮะ มันมิกซี่แม็กได้
キーパー止めた。いい感じだぜ。
โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้หยุดวิดีโอ ก็เพราะว่า เมื่อกี้ผมโดนคนใช้ครับแล้วเผลอไม่ได้หยุดวิดีโอไว้ เล่นเต็มจอมันก็นี่ไม่ได้ครับ มันต้องจดจ่ออยู่ที่คอมเดียว ผมจะ โอ้ย ผมต้องต้องจดจ่ออยู่ที่คอมตลอดเวลาแล้ว คุณเห็นไหมล่ะ ถ้าที่ผมเล่นอยู่อ่ะ มันจะเป็นหน้าแบบ หน้าที่ Windows ใช่ไหม มันจะหยุด stop เกมได้ง่ายมากเลยฮะ แต่เนี่ยมันไม่มีให้อ่ะ ผมจะทำไงได้ คุณเห็นภาพนี้นะ ผมว่ามันแจ่มกว่าเดิมนะ ผมไปปรับมาใหม่ ว้า ฮันดง
ゴール突き放した。見たな俺の力を。リトルギガントのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
อยู่นิ่งครับ อยู่นิ่งครับ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่นิ่งไม่ได้ โทรเนโต อาคีสลาตัน ไปก๊อปเขามาคิดว่าจะเข้าประตูกูได้เหรอฮะ นี่ กูไม่ได้ก๊อป กูฝึกมา
バーニングキャッチ。
นี่ไปขอเขาฝึก กูไม่ได้ก๊อป ไปก๊อปท่าเขามาจะสู้ได้เหรอฮะ อ้าว ไม่ได้อะ ชูติ้งสตาร์ กลัวอะไรใส่ไปเลย เอ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย ขนาดนี้ยังได้เหรอ อัดใส่หน้าโลโคโค่มันเลย อัดใส่หน้าโลโคโค่ครับ รับไม่ได้แน่นอนนะโลโคโค่เอ้ย อัดใส่หน้า อัดใส่หน้า ดูรีเพย์อีกรอบฮะ ช่วงนี้อัดใส่หน้าโลโคโค่จังๆเลยฮะ อือหือ อัดใส่หน้าฮะ
リトルギガントのキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
โอ้โห
守りきれる。
ส่งให้ชินโดฮะ ชินโดเอาเมื่อกี้ชินโดก็ใช้ท่าได้ ตอนนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ก่อนเลยฮะ ไอ้นี่มันใช้ท่าป้องกันได้ ไอ้ท่าขโมยลูกได้ ท่าแย่งลูก ไม่ใช่ขโมย เออมันก็คือคือกัน ไม่ทันนะมันไม่ทัน เออ เดี๋ยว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  มาเทวะของเองมันสีแดงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวคุณจะถามผมว่ามาเทวะมันสีแดงเป็นมาเทวะเอ็กไม่ใช่ มาเทวะของมันก็เป็นสีแดงอะ อยู่คุณไปดูในการ์ตูนดิ ผมจำได้แม่นเลย โห ลูกทีมผมโดนเตะไปสามคนเลยครับ กลัวอะไรว่าไปก๊อปเขามาเนี่ยฮะ Burning Crush นี่ไปขอเขาฝึกมาไม่ได้ก๊อป ซาดาพูดอะไรฮะ เทมมาพูดอะไรอ่ะ ปังเอาให้ โอ้โหกว่าจะ หาเทวะเอกกว่าจะมา เราเอาแต่คนที่อยู่ในทีมอินาซึมะตอนไปรวมมิกซี่แบ็กทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ ลืมแล้วเนี่ย มีใครได้โดน เออ เดี๋ยว เอาเทมมาที่มิกซี่แม็กไอตัวนั้นมาได้ แบ้ดิแย่งลูกกูใช่ไหมเตะอัดหน้า เอ้ย กดไม่ทันฮะ ครึ่งหลังเราเตะได้ห้าลูกแล้วฮะ ไม่ไม่ปล่อยไม่เอา ค้างมาหาพี่เหรอฮะ ก๊อปเข้ามาจะปล่อยอะ อาชีสลาตันที่ก๊อปเข้ามา เสียของเขาหมดให้กูใช้ดีกว่าไหม ไปก๊อปเขามาท่ายังเป็นท่าแรกเลย ยังไม่วัฒนาการ ไปขโมยเขามาพวกชั่วเอ้ย ให้เทมมาเราจะรู้ว่าเทมมาเตะจากหน้าประตูที่เป็นร่าง รวมร่างกับอวตารจะเป็นไงฮะ เรียบร้อยฮะ เอาเลยฮะ เตะจากหน้าประตูตัวเองนะฮะ ไปไงบ้างฮะ อัดซ้ำ เพื่อความแม่นยำเตะเข้าไปอัดเข้าไปอัดใส่หน้ามันเลย น่าจะรับไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ครับ เป็นไงหล่อเลยเตะจากหน้าประตู ผมก็จะแคสในสิ่งที่ไม่เสียตังค์นะฮะ แคสสิ่งที่ไม่เสียตังค์ฮะ เพราะว่าไม่มีงบซื้อเกมครับ อ่า ใช้ไฟ ใช้ ใช้ไฟเหรอ ทำอะไรกูได้ฮะ ทำอะไรกูได้ ไม่ได้ใช้แม่งเลย มันมีท่าแรงกว่านี้ฮะ เอากระตุกกระตุก ฝนดาวตก เมื่อกี้มีไฟผ่านนะ มีไฟผ่านนะ สงสัยน่าจะรับได้ ไม่มีวัน โอ้เดอเดอเดอ เราจะใช้ท่าเอาในตำนานนะ โคตรจะเก่งเลยท่านี้ โคตรจะเทพเลยท่าเนี่ย เอ้ยอยู่ห่าง เอาไม่ทันนะท่าในตำนานนะ
振り絞った接戦でした。
อย่า
実況は
อย่าคุณคุณอย่าไปคิดถึงท่าอะไรแบบนั้นนะท่านี้มัน
角間啓太でお送りしました。
โหโคตรแรงอะ ตอนนี้ดูครับ ได้เงินมาหกร้อยฮะ ความสัมพันธ์ใครสูงครับ ไหนดูดิ อันนี้ โอ้โห อ๋อ นี่นี่นี่ แรงกล้า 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 เฮ้ย มีความสัมพันธ์แบบไหนอะ แรงกล้าหน่อยเนี่ยฮะ ไหนดูคนนี้หน่อยฮะ เฮ้ย ความสัมพันธ์แรงกล้า คิดอะไรกันบ้างเนี่ย สองคนเนี้ย เนี่ย เนี่ย กับเนี่ย เฮ้ย นายมีเทมมาสุรุนี้ความสัมพันธ์เต็มมันไม่ใช่เหรอ <laughs> ว่าเฮียเดี๋ยวติดเลนไม่เอา เดี๋ยวคิดกันไปไกล อืม นี่ครับ เรา เราชนะโลโคโค่แล้วฮะ เหลืออย่างเดียวครับ สะพานเชื่อมไปฝั่งนู้น ชนะฐานที่สองนะฮะ ชิงแชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียในศึกนี้นะฮะ นี่ครับ คุณรู้ไหมกุญแจนี้หมายถึงอะไร เอ้ย ได้ ได้ปู่ของเอนโด เยดโด โคอาล่ามาร์ค โอริโอห้าบาท กลับ กลับเลย แล้วคุณจะสงสัยทำไมมันมาทางนี้วะ แบบ นี่ดูนะ ดูนะ ดูนะ ทำไมอยู่กลางทะเลรู้ไหม มันนั่งเรือมา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไหนอะเรือ แล้วก็ไม่รู้ฮะ งั้นเราก็จะกลับ ไปจุดที่เราชนะฮะ กุญแจเพื่อเสรีภาพเนี่ย ผมจะบอกให้ตามตรงเลย ตอนแรกผมไปเล่นด่านเลเวลสามมา เออ แล้วได้มิกซี่แม็กฮะ มิกซี่แม็ก แล้วทีเนี้ย ผมก็ เฮ้ย อะไรกุญแจอะไรของมัน ก็งงฮะ จนมารู้ว่า เออ เนี่ยแหละกุญแจที่ตามหามานาน เนี่ย ยืนใกล้ปู่เอนโดเลยอะ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย